เมื่อพูดถึงบ้าน เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงสถานที่ที่อบอุ่น เป็นมุมพักผ่อนที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แต่ความจริงแล้ว บนโลกใบนี้ยังมีสถานที่อยู่อาศัยอีกมากมาย ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด บ้านบางหลังสร้างอยู่ในทำเลแปลกจนไม่น่าเชื่อ บางแห่งดูเหมือนไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ยังมีคนอาศัยอยู่จริงว่า แต่จะมีที่ไหนบ้าง ทุกคนก็ต้องกด subscribe กดไลค์แล้วมาดูกันเลยค่ะ 1. Slab City ในโลกที่ทุกอย่างถูกจัดระเบียบยังมีสถานที่หนึ่งที่ไม่มีใครควบคุม ไม่มีผู้มีอำนาจ ไม่มีสัญญาณมือถือ สถานที่ที่เราพูดถึงนี่คือ Slab City ชุมชนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ของค่ายทหารเก่าที่ถูกทิ้งร้าง ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เหลือไว้เพียงแผ่นพื้นคอนกรีต หรือซากที่เคยเป็นฐานของอาคาร ผู้คนที่มาอยู่ที่นี่ มักจะเป็นกลุ่มที่ต้องการหลีกหนีจากสังคมเมืองแบบเดิมๆ บางคนเป็นศิลปิน นักเดินทาง คนไร้บ้าน หรือแม้แต่คนที่แค่ไม่อยากอยู่ภายใต้กฎหมายของใครอีกแล้ว ทุกคนมาตั้งแคมป์ ตั้งรถบ้าน หรือเอาวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยกันเอง ไม่มีใครมาเก็บค่าเช่า ไม่มีภาษีบ้าน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกฎกติกาที่ชุมชนกำหนดกันเองแบบไม่เป็นทางการ แต่แม้จะดูเหมือนไม่มีระเบียบอะไรเลย Slab City กลับกลายเป็นเมืองศิลปะขนาดย่อมๆ ซึ่งเป็นลานแสดงงานศิลป์จากขยะและของใช้เก่าที่ดูแล้วก็มีความอินดี้สุดๆ ไปเลย 2. ปราสาทร้างเกาะบิ๊กดาบี้ ในเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อว่าเกาะบิ๊กดาบี้ที่ฟังดูเหมือนเกาะธรรมดาในแคริบเบียน แต่เมื่อมองจากมุมสูง คุณจะเห็นสิ่งก่อสร้างปริศนาทรงปราสาท ตั้งตระหง่านอยู่ กลางเกาะร้างอย่างโดดเดี่ยว สถานที่อยู่อาศัยสุดประหลาดนี้ ครั้งหนึ่ง มันเคยเป็นบ้านของคนจริง ๆ มันถูกสร้างขึ้นในช่วงปี 1930 โดยมหาเศรษฐีชาวอังกฤษชื่อเซอร์กาย แบ็กสเตอร์ เขาตัดสินใจทิ้งชีวิตในเมืองใหญ่ แล้วมาสร้างปราสาทอยู่กลางเกาะแบบส่วนตัวของเขาเอง ตัวปราสาทมีลักษณะเหมือนปราสาทยุโรปยุคกลาง สร้างจากหินปูนท้องถิ่น มีหอคอยระฟ้า หน้าต่างโค้ง วิว 360 องศา มองเห็นทะเลทุกทิศทาง แต่เมื่อเซอร์กายเสียชีวิตลงในช่วงปี 1950 ทุกอย่างก็เงียบลง ปราสาทถูกทิ้งร้าง เกาะถูกปล่อยไว้โดยไม่มีผู้ดูแล มีเพียงนักผจญภัย นักสำรวจหรือกลุ่มคนที่สนใจเรื่องลึกลับบางคนเท่านั้น ที่กล้าเดินทางไปเหยียบที่นี่ ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา บางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นเป็นระยะ บางคนบอกว่าเห็นแสงแปลกๆบนยอดปราสาทในคืนเดือนมืด แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่มันก็ทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในสถานที่พิลึกที่มีคนเคยอยู่จริง ที่ยังคงน่าหลงใหลจนถึงทุกวันนี้ 3. วิลล่าดอกทานตะวัน ลองนึกสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าบ้านของเราสามารถหมุนตัวเอง เพื่อหันไปหาพระอาทิตย์ได้ตลอดทั้งวัน เหมือนดอกทานตะวันที่หันหน้ารับแสง มันอาจฟังดูเหมือนอยู่แค่ในหนัง แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามันคือสิ่งที่มีอยู่จริงมาตั้งแต่เกือบ 100 ปีก่อนแล้ว ซึ่งชื่อของมันคือวิลล่าดอกทานตะวัน ที่ตั้งอยู่ที่เมืองเวโรนาประเทศอิตาลี มันถูกสร้างขึ้นในช่วงปี 1929 โดยวิศวกรผู้คลั่งไคล้แสงแดดและความทันสมัยในยุคนั้น เขาจึงออกแบบบ้านหลังนี้ ให้สามารถหมุนตามแนวโคจรของดวงอาทิตย์ได้ตลอดวัน เพื่อให้บ้านได้รับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ในทุกห้อง ทุกมุมตลอดทั้งปี โดยตัวบ้านหลักมีรูปร่างคล้ายสมอเรือ หรือบางคนก็บอกว่าดูเหมือนเครื่องบิน ตัวเรือนถูกวางอยู่บนฐานกลมขนาดยักษ์ที่สามารถหมุนได้ช้าๆตลอดวัน ด้วยระบบมอเตอร์และรางเหล็ก โดยใช้กลไกที่ซับซ้อนแต่แม่นยำแบบสุดๆ ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าทางวิศวกรรมขั้นสุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ 4. หมู่บ้านบนผา อัลฮาจารา ท่ามกลางหุบเขาหินแห้งแล้งของประเทศเยเมน มีสิ่งก่อสร้างหนึ่งที่หากคุณได้เห็นสักครั้งจะไม่มีวันลืม เพราะมันคืออัลฮาจารา หมู่บ้านโบราณ อายุกว่า 1,000 ปี ที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า 2,200 เมตร บ้านทุกหลังในหมู่บ้านนี้ ไม่ได้แค่สร้างติดหน้าผา แต่คือสร้างอยู่บนหน้าผาเลยจริง ๆ แถมแต่ละหลังสูง 4-5 ชั้น สร้างด้วยหินภูเขาและดินเหนียวที่หาได้ในท้องถิ่น และใช้เทคนิคสถาปัตยกรรมที่แม้จะโบราณ แต่แข็งแรงทนทานอย่างเหลือเชื่อ การวางเรียงของบ้านแต่ละหลังแน่นสนิทต่อกันเหมือนบล็อกเลโก้ สร้างความมั่นคงให้กันและกัน แบบไม่ต้องพึ่งคานเหล็กหรือเสาเข็ม สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ หมู่บ้านนี้ยังมีคนอาศัยอยู่จริง แม้เวลาจะผ่านไปเป็นพันปี แต่ชีวิตยังคงดำเนินอยู่ในที่นี่ ชาวบ้านใช้วิธีสร้างบ้านให้สูง เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย เพราะพื้นที่แนวนอนไม่พอ พื้นที่ปลูกพืชถูกจัดเป็นขั้นบันไดรอบเขา ส่วนบนดาดฟ้าของบ้าน มักถูกใช้ตากของ แปรรูปอาหาร หรือแม้กระทั่งเป็นที่พักผ่อนชมวิวสุดโหด ที่มองลงไปเจอแต่เหวลึกน่าหวาดเสียวไม่เบาเลยล่ะ 5. ปอนเต้เวคิโอ เมื่อพูดถึงสะพาน หลายคนอาจนึกถึงสิ่งปลูกสร้าง ที่เป็นทางผ่านระหว่างหมู่บ้านที่อยู่ติดกับแหล่งน้ำไปหาอีกฝั่ง แต่มีสะพานหนึ่งในโลกที่ไม่ใช่แค่สะพาน มันคือหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ที่นั่นคือปอนเต้เวคิโอในเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 14 แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากสะพานอื่น ๆ ไม่ใช่แค่ความเก่า แต่มันคือมีอาคารจริง ๆ ปลูกอยู่บนสะพาน ไม่ใช่แค่ร้านชั่วคราวหรือแผงลอย แต่เป็นอาคารถาวรที่ยื่นออกมาจากสะพาน แต่เดิม ร้านเหล่านี้เคยเป็นของพ่อค้าเนื้อและปลาในยุคกลาง ซึ่งคงไม่ต้องบอกก็พอจินตนาการได้ว่า กลิ่นตอนนั้นจะขนาดไหน จนกระทั่งในปี 1593 ยุคผู้ปกครองเมืองออกกฎหมายห้ามขายของสดบนสะพาน และสั่งให้เฉพาะช่างทอง และพ่อค้าของหรูเท่านั้น ที่มีสิทธิ์ตั้งร้านบนสะพานแห่งนี้ เพื่อทำให้เมืองดูดีขึ้น และนั่นเองคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ปอนเต้เวคิโอกลายเป็นสะพานที่มีร้านทอง เรียงรายอยู่เต็มสะพาน ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 จนถึงวันนี้ 6 ลองเยียเบียน ลองนึกถึงเมืองที่หิมะตกเกือบทั้งปี พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยหลายเดือน และผู้คนต้องพกปืนเวลาออกไปข้างนอก เพราะอาจเจอหมีขั้วโลก แม้ฟังดูเหมือนฉากในเกมเอาชีวิตรอด แต่เมืองแบบนี้มีอยู่จริง และชื่อว่าลองเยียเบียน ตั้งอยู่บนหมู่เกาะสฟาลบาร์ดทางตอนเหนือของนอร์เวย์ ใกล้กับขั้วโลกเหนือแบบสุดๆ จนถูกเรียกว่าเมืองสุดขอบโลก อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีของที่แห่งนี้อยู่ที่ประมาณติดลบ 10 องศาเซลเซียส และในช่วงฤดูหนาว พระอาทิตย์จะไม่ขึ้นเลย นานถึง 4 เดือน แต่กลับกัน พอถึงหน้าร้อนก็จะมีพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่สว่างจ้าแบบไม่มืดเลย ติดต่อกันอีกหลายเดือนเช่นกัน และสิ่งที่ทำให้เมืองนี้ไม่เหมือนที่ไหนบนโลกก็คือกฎแปลกๆหลายอย่าง เช่น กฎห้ามตายที่นี่ ถ้าคุณป่วยหนักหรือใกล้ตาย คุณจะต้องถูกส่งออกจากเกาะเพราะอุณหภูมิต่ำจัดทำให้ศพไม่เน่า และอาจเป็นแหล่งแพร่โรคได้ และกฎห้ามมีแมวเพื่อป้องกันอันตรายต่อสัตว์ป่าในเขตอาร์กติก และที่สำคัญห้ามออกนอกเมืองโดยไม่มีปืน เพราะนอกเขตเมืองคือถิ่นของหมีขั้วโลกที่อาจจู่โจมคุณได้ทุกเมื่อ ถึงจะดูโหด แต่คนที่นี่ก็อยู่กันอย่างสงบ และใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีบ้านไม้เล็กๆ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควรเลย 7. รีอูกัน เมืองใต้เงาภูเขา ในยุคที่เราบ่นทุกวันว่าแดดแรงเกินไป มีเมืองหนึ่งที่คนทั้งเมืองต้องรอแสงแดด เป็นเวลาหลายเดือน พวกเขาไม่ได้เบื่อแสงอาทิตย์ แต่พวกเขาคิดถึงมันในแบบที่เราไม่เข้าใจ นี่คือรีอูกัน เมืองเล็กๆในประเทศนอร์เวย์ที่ซ่อนตัวอยู่ ลึกในหุบเขา สูงตระหง่าน และในช่วงฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงมีนาคม เมืองทั้งเมืองจะไม่มีแสงแดดส่องลงมา ถึงแม้แต่นิดเดียว เพราะภูเขาที่ล้อมรอบเมืองนั้นบังแสงอาทิตย์ไว้หมด จนผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ในเงามืดของธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มานานกว่า 100 ปี ต่อมาจึงมีเรื่องน่าทึ่งขึ้น เพราะในปี 2013 เมืองรีอูกัน ก็กลายเป็นข่าวไปทั่วโลก เมื่อพวกเขาตัดสินใจจะดึงแสงอาทิตย์กลับคืนมา ด้วยกระจกยักษ์3บานบนภูเขาสูง ด้านบนที่แสงแดดส่องถึง แล้วใช้ระบบหมุนสะท้อนแสงอาทิตย์ ลงมายังจัตุรัสกลางเมืองแบบเรียลไทม์ ชาวเมืองที่เคยต้องขับรถขึ้นเขาเพื่อสัมผัสแสงแดด จึงสามารถออกมายืนรับไออุ่นของแสงอาทิตย์ ได้ในใจกลางเมืองแม้ในฤดูหนาว ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่ดีที่สุดเลย 8 เมืองหุบเหวโบซูลส์ ถ้าให้คุณนึกถึงเมืองในฝรั่งเศส คุณอาจจะนึกถึงปารีส หอไอเฟล หรือเมืองชนบทสวยๆ แบบในหนังรักใช่ไหม แต่อันดับนี้เราจะพาคุณไปดูเมืองที่ตั้งอยู่ริมขอบปล่องยักษ์ที่ชื่อว่าโบซูส เมืองเล็กๆ ในแคว้นออกซิตานี ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส และอย่างที่เห็นเลย เมืองแห่งนี้น่าทึ่งจากการที่ทั้งเมือง ตั้งอยู่รอบๆ หุบเหว ลึกกว่า 100 เมตร ที่มีรูปร่างคล้ายเกือกม้าขนาดยักษ์ เจ้าหุบเหวนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยแม่น้ำดูดูที่ไหลวนกัดเซาะหินปูนมานานเป็นล้านปี จนเกิดเป็นแอ่งขนาดมหึมา ที่ลึกและกว้างมาก จนน่าตกใจ แม้หน้าตาของเมืองจะดูน่าหวาดเสียวหน่อย แต่นี่กลับเป็นเมืองสงบที่มีผู้คนอาศัยอยู่จริงๆ ราว 2,700 คน พวกเขาใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามแต่แปลกตา มีเส้นทางเดินชมวิวรอบๆหุบเหว ให้เดินได้แบบพาโนรามา และยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ สายถ่ายรูป หรือสายชอบอะไร ไม่เหมือนใครจะต้องหลงรักทันที เป็นไงกันบ้างคะ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะบ้านของเราจะหน้าตาเป็นยังไง หรือตั้งอยู่ที่ไหน บ้านก็ยังคงเป็นสถานที่ที่เราใช้ชีวิต เป็นที่ที่เราหัวเราะ ร้องไห้ และเติบโตไปพร้อมกับเรื่องราวของมัน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกคนนะคะ ฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe รอคลิปใหม่กันด้วย สวัสดีค่ะ